ตอนที่ 115 ชดเชยให้คุณในเวลากลางคืน เมื่อไปจิงนั่งอยู่ในเมืองประสิทธิภาพของสำนักงานการจัดการได้รับการปรับปรุงมากกว่า1ระดับและพิธีการเช็คอินสำหรับผู้พักอาศัยชั่วคราวในฐานปักกิ่งก็เสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็วไปจิงถืออุปกรณ์สื่อสารนั้นหายากมากที่จะเล่นด้วยมือของเขาหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ค้นพบฟังก์ชันเฉพาะ เครื่องมือสื่อสารแต่ละตัวมีหมายเลขดิจิทัลซึ่งเป็นทั้งหมายเลขและหมายเลขการสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารชั่วคราวเริ่มต้นด้วย005ตัวอักษรฟังก์ชันการตรวจสอบด้วยภาพมีไว้สำหรับการโทรและการตรวจสอบตัวตนเท่านั้น ไปจิงขมวดคิ้วและยิ้มหวานเขาหันไปมองไปจิงเฉิงแล้วถามอย่างเฉียบขาดว่าพ่อเราอาศัยอยู่ที่ไหน จัดไว้นานแล้วมีวิลล่าสี่หลังว่างในเขตตะวันตกพ่อจะพาไปดูตอนนี้ไปจิงเฉิงรู้สึกยินดีและตอบหน้าตาดีของลูกชาย ขอบคุณนะพ่อ ไม่เป็นไรฉันเป็นพ่อของคุณฉันไม่ได้ดีกับคุณหรือใครๆเลยไปจิงเฉิงยิ้มการแสดงออกทางสีหน้าของเขาเริ่มหลวมและน้ำเสียงของเขาก็เบาลงพูดตามตรงเมื่อเผชิญหน้ากับลูกชาย ไปจิงตกอยู่ภายใต้ความกดดันและชัดเจนว่าไม่มีอะไรผิดที่จะลุกขึ้นแต่เขามักจะรู้สึกเล็กน้อย มันควรจะเป็นผลสืบเนื่องของพลังระดับที่5ซึ่งเขาถือว่ามาจากเซียวหยาง ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเถอะไปจิงมีความสุขมากและมองไปรอบๆซ้ายและขวาหลังจากออกไปข้างนอก จากนั้นเดินตามไปจิงเฉิงอย่างเชื่อฟังและเซียวหยางพ่อของเขาก็คุยกัน คุณพ่อผู้สื่อสารของคุณสวยมากดวงตาของไปจิงเหลียงหมอบลงและเขาก็พยายามอย่างไม่ลดละที่จะชมเชยมัน แน่นอนว่าผู้สื่อสารของคุณไปคือคนที่เก่งที่สุดในปักกิ่งและแม้แต่ฉันก็ไม่มีสิทธิ์รับมันในตอนนี้จางซิ่วเฉิงก้องกังวานและคำเยินยอก็มา ไปจิงเฉิงเงียบไปครู่หนึ่งมองไปจิงและมองไปที่เซียวหยางอย่างลังเลหลังจากนั้นไม่นานพ่อจะช่วยคุณหามัน ไปจิงหรี่ตาลงพร้อมรอยยิ้มและประหลาดใจจริงเหรอมันจะยากไหมหรือลืมไปเลยฉันชอบสีนี้จริงๆจางชิงเฉิงรีบตอบไปจริงคุณมั่นใจได้เลยคุณไปจริงทำร้ายคุณมากนักสื่อสารระดับทองไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ฐานมีระดับสูงแต่ละคนมีผู้สื่อสารระดับสูง3คนส่วนใครไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแปลว่าคุณไปจริงใช่ไหม อันที่จริงไปจริงเสียใจกับคำพูดของเขาแต่ในกรณีนี้เขาไม่สามารถดึงมันกลับมาได้เพียงแต่หัวเราะอย่างดื้อรั้นไม่ยากแค่เป็นนักสื่อสารพ่อยังคงมีสิทธิ์นี้ ขอบคุณพ่อฐานทัพปักกิ่งเก่งและก้าวหน้ามากคงจะดีไม่น้อยถ้าฐานของเรามีอุปกรณ์เหล่านี้ด้วย ไปจริงชื่นชมจริงๆเมื่อเปรียบเทียบกับเขาแล้วการพูดคำพูดดีๆสัก 2-3 คำนั้นไม่เจ็บปวดและคัน ซึ่งจะทำให้ไปจิงเฉิงสามารถอำนวยความสะดวกแก่เขาได้ทำไมไม่ทำ ไปจิงไม่มีแผนที่จะอยู่ที่ปักกิ่งใช่ไหมไปจิงขมวดคิ้วน้ำเสียงของเขาไม่เห็นด้วยเล็กน้อย จิงหลัวเฉิงก็เก่งมากเช่นกันนั่นคือบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคนิคมีน้อยและอุปกรณ์เครื่องกลก็ไม่ดีเท่าปักกิ่งพ่อคะคุณทำให้ฉันเจ็บที่สุดหรือเปล่า ใช่ไปจิงเฉิงเจ็บปวดจริงๆในตอนนี้ไม่ใช่แค่เท่านั้นแต่ยังปวดใจด้วยเมื่อมองดูลูกชายที่ร่าเริงของเขากับเซียวหยาง ที่ยังคงเคลื่อนไหวและทุบตีทุกที่ที่จีเฟิงชิวเฉิงทำได้อย่าพูดอะไรเลยถ้าเขาปฏิเสธ โชคดีที่ระยะทางนั้นไม่นานเมื่อเขามาถึงวิลล่าไปจิงเฉิงก็รีบหาข้ออ้างที่จะหลบหนีและอยู่ต่อไป เขากลัวว่าจะอาเจียนเป็นเลือดและลงนามในสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกันหลายฉบับแม้ว่าจะเป็นเพียงสนธิสัญญาปากเปล่า แต่ก็เพียงพอสำหรับเขาเขามีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งว่าลูกชายของเขาจะทำให้กลายเป็นความจริงปัญหาคือนี่คือคำสัญญาของเขา ไปจิงเฉิงอยากจะร้องไห้โดยไม่มีน้ำตาและได้แต่ปลอบใจตัวเองในใจเท่านั้นอย่างน้อยความสามารถของลูกชายก็ยังดีทีมยังมีความสามารถระดับ5เขาไม่เพียงแต่สร้างฐานทัพขึ้นมาเองเท่านั้นแต่ยังรักษาความสัมพันธ์อันดีกับจางชิวเฉิงอีกด้วยลูกชายเกิดมาด้วยตัวเองประโยชน์ของลูกดีกว่าให้คนอื่น ความร่วมมือกับลูกชายควรเป็นทางเลือกที่ดี เมื่อมองดูความเร่งรีบของไปจิง ไปจิงก็ยิ้มอย่างพึงพอใจแต่เขาไม่รู้ไปจิงเฉิงมีการคำนวณอยู่ในใจมิฉะนั้นเขาจะสัญญาได้รวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร วงการการเมืองปะปนกันมานานหลายปีและวิสัยทัศน์ของไปจิงเฉิงยังค่อนข้างน้อย เห็นได้ชัดว่าเซียวหยางถือเป็นวัตถุการลงทุนที่อยู่เคียงข้างเขาแม้ว่าไปจิงจะทำให้ไปจิงได้รับความสะดวกสบายอย่างมากแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นว่าใครจะได้ประโยชน์กล่าวโดยสรุปคือผลลัพธ์ควรเป็นผู้ชนะ ในที่สุดมันก็เป็นจิ้งจอกเฒ่าไปจิงยังคงอ่อนโยนกับเขา จางชิงเฉิงไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นเวลานานหลังจากที่ไปจิงเฉิงจากไปพวกเขาก็ตกลงที่จะทำความสะอาดในตอนกลางคืนจากนั้นพวกเขาก็ออกไปก่อน ไปจิงผ่อนคลายเลือกห้องที่จะอยู่และล็อกประตูจากนั้นเขาก็เริ่มจำวันนั้นได้ทุกๆหัวใจของฉันต้องประหลาดใจสุดท้ายทุนก็คือทุนไม่ว่าสภาพแวดล้อมอุปกรณ์และอุปกรณ์จะเป็นเช่นไรเมืองหลวงของปักกิ่งก็แตกต่างออกไปจริงๆต้องขอบคุณเขาเขาภูมิใจในการพัฒนาเมืองจิงเฉิง มันอันตรายถึงชีวิตมากกว่าความนิยมจริงๆเขาตั้งใจมากยิ่งขึ้นที่จะนำความสนุกทั้งหมดในกรุงปักกิ่งกลับคืนมา เซียวหยางเป็นเจ้านายและยังมีงานยุ่งอีกมากมายที่ต้องติดตามผล หลังจากที่ทุกคนย้ายเข้าเรียบร้อยแล้วเก็บของเสร็จเขาก็พาทุกคนมาประชุมกัน บางสิ่งสามารถแก้ไขได้โดยเร็วที่สุด เซียวหยางเปิดประตูออกไปเห็นภูเขาและบอกตามตรงว่าเขาจะไม่อยู่ในปักกิ่งเป็นเวลานานเขาจะไม่กินอาหารสักคำหลังจากที่ไปกับเขาหากเขาต้องการอยู่เขาก็สามารถช่วยจัดโพสต์ได้ในระยะสั้นฉันจะไม่ปฏิบัติต่อคุณไม่ดีส่วนจะเลือกยังไงเขาก็ไม่จะลังเลทุกอย่างเป็นไปตามใจของตัวเอง เซียวหยางพูดเบาๆแต่ผู้ฟังกลับหวาดกลัวหยางหลินคว้าผมของเขาก่อนก้าวไปมาในห้องด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อยและไม่ยอมยอมรับอย่างเด็ดขาดว่าเขาอาจสั่นได้ หากไม่มีเครื่องปรับอากาศเขารู้สึกตกใจมากยิ่งขึ้น ทำไมต้องอ้อมล่ะหวังฟานจ้องมองเขา หยางหลินหายใจเข้า หวังฟานมองเขาด้วยความดูถูกคุณยังใช้การเลือกตั้งอยู่หรือเปล่าแน่นอนคุณกำลังเดินกับพี่ชายของฉันฐานของเมืองหลวงอยู่ลึกเกินไป ฉันไม่แน่ใจว่าฉันไม่สามารถใช้อาหารปืนใหญ่ได้หรือไม่ฉันทำได้ ไม่อยากเป็นเหมือนเมื่อก่อนมีลูกศรเย็นๆอยู่ข้างหลังและตามพี่ชายไปก็ดี เมื่อเป็นคนแรกที่พูดและคนที่สองสู้เฟิงเป็นผู้นำและพูดว่าเฮ้คุณยังต้องพูดอีกไหมผู้เฒ่าสู่ฉันจะตามคุณไป อูกัวอังแสดงความภักดีอย่างรวดเร็วและรีบพูดว่าฉันเตรียมตัวมาเป็นเวลานานและตั้งตาคอยที่จะได้เห็นเมืองจริงๆอยู่เสมอ ลีรานลังเลฉันอยากตามหาพี่ชายของฉัน คุณสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะไปที่กีฬาเพื่อโพสต์ภารกิจในภายหลังหากคุณไม่พบใครด้วยวิธีนี้ ฉันแนะนำว่าอย่าคาดหวังมากเกินไปเซียวหยางตอบเบาๆโดยบอกว่าแสวงหาความจริงยกเว้นไปจริงอย่าคาดหวังให้เขาปลอบใจคนอื่น ดวงตาของลีหลานเป็นสีแดงและเขาก็พยักหน้าขอบคุณพี่ชายฉันฟังคุณ ก็ฉันก็ออกนอกเส้นทางเหมือนกันและฉันจะไม่เลือกและตามคุณไปหยางหลินตบหน้าอกของเขาอย่างภาคภูมิใจและพบว่าความลังเลของเขานั้นไร้ความหมายโดยสิ้นเชิงหลังจากอยู่กับเซียวหยางมานานเขาก็เชื่อพวกเขาแล้วจริงๆแม้ว่าไปจริงจะดูไม่น่าเชื่อถือ แต่เขาก็เชื่อด้วยว่าการติดตามคนสองคนนี้มีแนวโน้มดีกว่าการอยู่ในปักกิ่งอย่างแน่นอน ไม่น่าแปลกใจเลยที่เกือบทุกคนเลือกที่จะจากไปทุกวันนี้ภายใต้การนำของเซียวหยางการฆ่าซอมบี้และการอัปเกรดความแข็งแกร่งของเซียวหยางและความร่ำรวยของไปจิง ได้สร้างความประทับใจให้กับทุกคนอย่างลึกซึ้งขาใหญ่โตขนาดนี้ไม่ใช่กอดเมื่อพวกเขาโง่มีครูเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ลังเลเล็กน้อยไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการจากไป แต่พวกเขากังวลว่าพวกเขาจะล่ากลับ เซียวหยางพอใจกับผลลัพธ์มากเขาบอกว่าชายชราและเด็กได้รับการแก้ไขด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมภาระอย่างหนึ่งก็คือวงดนตรีไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งอันทรงพลังที่อยู่เบื้องหลังภาระข้อตกลงคืออะไรไม่แพ้เลยเมืองจิงเย่ยังต้องอัดฉีดผู้คนเพิ่มอีกด้วย ยังเร็วไปที่จะแก้ไขปัญหาเซียวหยางขอให้ทุกคนพักผ่อนก่อนพื้นที่ฐานของเมืองปักกิ่งนั้นกว้างมากวิลล่าของพวกเขาอยู่ในเขตชานเมืองด้านตะวันตกพวกเขาเคยเป็นเศรษฐี ความหรูหราไม่เพียงแต่น้ำและไฟฟ้าที่สมบูรณ์เท่านั้นแต่ยังมีห้องพักจำนวนมาก ผู้คนมากกว่า200คนที่อาศัยอยู่ในนั้นไม่แออัดเลยเซียวหยางชื่นชมว่ามันหายากไปจริงจะทำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ฉันตรงไปที่ห้องที่ไปจริงตั้งอยู่พลังทองคำมีประโยชน์มากเซียวหยางไม่แม้แต่จะเคาะประตูประตูถูกเปิดด้วยการคลิก คุณเสร็จหรือยังไปจริงนอนอย่างเกียจคร้านบนเตียงหรูหรากอดผ้าห่มและขดตัวเหมือนแมวเขาดูน่ารักจริงๆเซียวหยางพยักหน้านั่งข้างเตียงและมองคนรักของเขาด้วยความเป็นกังวลเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไปจริงส่ายหัวแล้วกลิ้งตัวลงบนเตียงชายชราจัดสถานที่ที่ดีเตียงนี้นอนสบายจริงๆฉันก็รู้สึกสบายใจเหมือนกันเซียวหยางยิ้มบูดบึ้งกลั่นแกล้งตัวเองและกดดันไปจริง ออกไปให้ตายเถอะใบหน้าของไปจริงเปลี่ยนเป็นสีดำทำให้เกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดี คุณพูดอีกแล้วเหรอเขาจับร่างคนรักของเขาแล้วทั้งสองเผชิญหน้ากันรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆจากอีกด้านหนึ่งไม่มีใครรู้ว่าใครมาก่อนและริมฝีปากก็ประกบกันอย่างล้ำลึก อย่าหลังจากการจูบลึกไปจิงเลียริมฝีปากของเขาหายใจไม่ออกและผลักเซียวหยางออกไป ยืดตัวขึ้นลงแล้วพูดว่าอีกสักครู่ฉันมีเรื่องต้องทำวันนี้ฉันมีนัดเขาให้คนลงมาปัดฝุ่นตอนกลางคืนเขาไม่อยากเป็นคนน่าเกลียดในเวลานั้นพระเจ้ารู้ว่าเขาสามารถทำได้กับเซียวหยางเขายังสามารถลุกช้ากว่านี้ได้อีก ฉันไม่สนใจใบหน้าของเซียวหยางไม่พอใจและมีท่าทีเหมือนอยากสบถ ไปจริงทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยเมื่อเผชิญกับความไร้เหตุผลของเซียวหยางเขาไม่มีทางเลือกนอกจากพูดว่าฉันจะชดเชยให้คุณในเวลากลางคืน จากนั้นเขาก็หันศีรษะเหลือเพียงหูสีแดงเท่านั้นที่โผล่ออกมา อย่างจริงจังดวงตาของเซียวหยางเป็นประกายและเขาเริ่มคิดว่าควรใช้ท่าใดในตอนกลางคืนเขาตัวแข็งเป็นเวลาหลายเดือนและเขาคิดจนแทบบ้า แน่นอนว่าไปจริงจะไม่ตอบเขาหลังจากดูแล้วก็ยังเช้าอยู่2 ชั่วโมงก่อนรับประทานอาหารและเขาก็พูดว่าไปเดินเล่นกันเถอะ ตกลงด้วยคำสัญญาของไปจริงคราวนี้เซียวหยางก็เป็นไปตามที่คนรักของเขาพูดโดยธรรมชาติถ้าเขารู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรเมื่อออกไปข้างนอกเขาจะเสียใจ ยังมีระยะห่างระหว่างเขตตะวันตกและเขตเซ็นทรัลอยู่บ้างพวกเขาทั้งสองเป็นนักเคลื่อนไหว พวกเขาบอกให้ไปเดินเล่นและทักทายเพื่อเตรียมตัวออกไปข้างนอกซูเฟิงและหยางหลินก็ติดตามไปด้วย จบตอนที่115ตอนที่116ขวดแก้วสีน้ำเงิน เมื่อเดินไปบนถนนอันกว้างไปจริงก็รู้สึกอยากมองดูสภาพแวดล้อมโดยรอบและช่วงเวลาแห่งความสันโดษก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา ราวกับหวนคืนสู่วันสุดท้ายฝูงชนถนนที่มีเสียงดังและเสียงปรบมือที่เชียร์ไม่ดูไม่มีชีวิตชีวา มันสบายจริงๆสู้เฟิงกระซิบและมองไปรอบๆด้วยความชื่นชม หยางหลินไปมองเขาอะไรนะเสียใจไหมคุณอยากอยู่และพัฒนาในปักกิ่งเหรอ ไปสิคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรจริงเฉิงเก่งมากดูสิความไม่พอใจของสู้เฟิงได้รับการโต้แย้งและความสนใจของเขายังคงแข็งแกร่ง เขาไม่ได้มาปักกิ่งมาก่อนแต่ในเวลานี้เขาดูเหมือนขนมปังในชนบทจริงๆคนไม่กี่คนเดินไปตามถนนอย่างสบายๆเดินไปตามถนนไปยังย่านการค้าวิลล่าในพื้นที่ด้านตะวันตกเป็นพื้นที่สูงคนที่สามารถเดินมาที่นี่ได้ก็มีคุณค่าไม่ธรรมดาแม้ว่าพวกเขาจะเป็นใบหน้าที่ดิบแต่ก็ไม่มีใครดูถูกพอสอบถามเส้นทางก็เป็นไปอย่างราบรื่น ด้วยลิ้นขนาด3นิ้วของเขาหยางหลินใช้นิวเคลียสคริสตัลเพื่อเปลี่ยนเป็นแผนที่ฐานเมืองหลวง ลูกของคุณโอเคซูเฟิงยกนิ้วโป้งขึ้น หยางหลินเงยคางขึ้นและไม่ถ่อมตัวดีใจที่ได้รู้ มันยากที่จะยกย่องคุณ ซูเฟิงดูถูกมัน เอาล่ะพวกคุณสองคนอย่าส่งเสียงดังเลยขอแผนที่หน่อยเซียวหยางกล่าวว่าทั้งสองปิดตัวลงทันทีเหลือเพียงไปจริงเท่านั้นที่ปิดปากและยิ้ม หยางหลินอ้าปากกว้างและดูแผนที่บินออกไปจากมือของเขาเรื่องอะไร สู้เฟิงยิ้มเขาอารมณ์ดี ไม่ว่าหยางหลินจะโกรธหรือโมโหก็ตามเซียวหยางก็เปิดแผนที่และเฝ้าดูอย่างระมัดระวังแผนที่นั้นเรียบง่าย กระดาษไม่มีสีสันเหมือนก่อนสิ้นโลกเส้นเป็นสีดำและสีขาวและแสดงให้เห็นพื้นที่อาคารถนนและสถานที่สำคัญหลายแห่งในฐานของเมืองหลวง สู้เฟิงเหยียดคอของเขาจากด้านข้างเหลือบมองแผนที่และไม่สามารถละสายตาออกไปได้อีกต่อไปเขาอดไม่ได้ที่จะสบถเปลือยเปล่าอิจฉาเปล่าๆถ้าพึ่งยายก็กินไม่ได้แล้วก็มีโรงแรมพึ่งร้านอาหารบาร์ หิวสำหรับคุณไปจิงเลิกคิ้วและพูดอย่างเย็นชาว่าตอนนี้ทีมอร่อยแต่งตัวดีและฟุ่มเฟือยในบางครั้งซึ่งทำให้กินไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นกับสู้เฟิง ไม่ใช่อย่างที่ไปจิงพูดสู้เฟิงรีบหัวเราะและเช็ดเหงื่อเย็นจากประสบการณ์ของเขาเขาอยากจะทำให้น้องชายของเขาขุ่นเคืองและไม่ยั่วยุไปจิงรองเท้าเล็กๆของไปจิงสวมใส่ได้ไม่ง่าย ฮะไปจิงตะคอกอย่างเย็นชา ทรยศต่อสนามหญ้าหันความสนใจไปที่แผนที่และพบว่ามันไม่ได้พูดเกินจริงมากนักพื้นที่บันเทิงอยู่ติดกับพื้นที่การค้า โรงแรมและร้านอาหารที่เรียกว่าไม่ได้ครอบครองพื้นที่เดียวกันมันใหญ่มาก มีเพียงพื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่สามารถพูดได้ว่าดวงตาของสู้เฟิงคำบนแผนที่มีขนาดเล็กมากเขามองเห็นด้วยซ้ำคุณอยากไปที่นั่นไหมเซียวหยางเหลือบมองไปจริงและโบกมือถาม ก่อนที่ไปจริงจะมีเวลาพูดสู้เฟิงและหยางหลินพยักหน้าอย่างเร่งรีบเพราะกลัวว่าไปจริงจะไม่เห็นด้วยหยางหลินจึงรีบตอบกลับว่า ไปไปไปเพียงแต่ตลาดอยู่ไม่ไกลเดินไปรอบๆและแจ้งให้เราทราบโดยทางเมืองหลวงก็คึกคัก ไปจริงยิ้มเมื่อมองไปที่หยางหลินเขาไม่ได้ตั้งใจจะบอกเขาว่างานเลี้ยงลมและฝุ่นในคืนนี้ ไปจริงจัดขึ้นที่โรงแรมยังเช้าอยู่เลยทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมก่อนดีกว่า ทางเท้าในปักกิ่งได้รับการทำความสะอาดอย่างสะอาดหมดจดกลุ่มสี่คนเดินช้าๆสู้เฟิงและหยางหลินปกติแล้วพวกเขาอาจตื่นเต้นมากเกินไปและผ่อนคลายจิตใจทั้งสองยังคงต่อสู้กันระหว่างทางสู้เฟิงมักจะโกรธมากจนคิดว่าหัวของเขาจะสูบบุหรี่อยู่พักหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เริ่มควบคุมปากของเขาไม่ได้เซียวหยางและไปจิงเดินนำหน้า พวกเขาขี้เกียจเกินกว่าจะส่งเสียงดังไปจิงโกรธมากกับซูเฟิงชื่นชมหยางลินนั่นแหละที่คอยยั่วยุคนคนนี้ถูกหลอกครั้งแล้วครั้งเล่าฉันไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับเขาจริงๆหลายคนมาที่ตลาดก่อนมีร้านค้ามากมายทั้งสองฝั่งถนนและมีแผงขายของเล็กๆมากมายริมถนนผู้คนมาและไปมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าสมัยก่อน ในอนาคต ฐานของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเซียวหยางคร่ำครวญและตัดสินใจอย่างเป็นความลับ ใช่มันจะดีกว่าไปจริงพยักหน้าอย่างแรงมองที่เซียวหยางแล้วยิ้มทุกอย่างเงียบคราวนี้ตั้งแต่เขามาถึงปักกิ่งเขาต้องกลับมาพร้อมกับภาระหนักๆเอาล่ะนี่คืออะไรหยางหลินมองดูบูธอย่างสงสัยโดยจ้องมองไปที่ขวดแก้วสีน้ำเงิน คุณมาจากต่างประเทศเจ้าของแผงขายของเป็นชายชราผมขาวแม้ว่ากระดูกจะบางและจิตใจก็ดีก็ตาม ใช่เราเพิ่งมาถึงปักกิ่งวันนี้นี่มันบ้าอะไรกันทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนหยางหลินเริ่มสนใจและหยิบขวดสีน้ำเงินขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ชายชราเกรงว่าเขาไม่ระวังจึงรีบลุกขึ้น ระวังอย่าตกนี่เป็นสารพันธุกรรมระดับแรกที่วิจัยโดยฐานของเรา ราคาถูกสำหรับคุณนิวเคลียสคริสตัลระดับแรก10 ขวดและเอามันออกไป หยางหลินสะดุ้งทำไมคุณไม่คว้ามันเขาก้าวไปสู่ความสามารถระดับแรกแต่แม้แต่นิวเคลียสคริสตัลก็ไม่มีประโยชน์เพราะความแข็งแกร่งของเขา คุณไม่รู้เรื่องนี้แต่อย่าประมาทขวดนี้และดื่มมันเพื่อการเก็บรักษาขั้นสูง นี่เป็นผลมาจากการวิจัยอย่างอุตสาหะของเราในสถาบันวิจัยพื้นฐานของเราซึ่งไม่ดีเท่าที่อื่น ไปจิงยังถูกดึงดูดด้วยเสียงของพวกเขาผู้เฒ่าคุณแก่มากคุณกลัวที่จะตกอยู่ในอันตรายเมื่อยืนอยู่ที่นี่ ลูกชายของฉันอยู่ในกรมทหารรับจ้างเซียวเฟิงซึ่งไม่รู้จักบริเวณใกล้เคียงนอกจากนี้สำนักงานรักษาความปลอดภัยที่ฐานของเราไม่มีหมายเลขประจำตัว ผู้เฒ่าพูดอย่างภาคภูมิใจและยังแสดงข้อมือของเขาเป็นพิเศษและไปจริงก็ค่อยๆหัวเราะเบาๆเป็นเรื่องยากที่จะพบกับชายชราที่ดีเช่นนี้หลังจากการสิ้นสุดของโลก สวัสดีคุณซื้อมันได้ไหมชายชราคาดหวัง ซื้อแต่เราไม่ต้องการวิธีแก้ปัญหายีนนี้เปลี่ยนมันซะ ไปจริงยิ้มและหยิบพระหยกซึ่งอาจใหญ่เท่าฝ่ามือขึ้นมาและฉันไม่รู้ว่าของสะสมของใครตกอยู่ที่นี่ ฉันคิดว่าจะมีธุรกิจใหญ่โตแต่ผู้คนที่พวกเขาสวมก็ดูดีชายชราพึมพำเงียบๆและโบกมือโดยไม่สนใจมากนักนิวเคลียสคริสตัลระดับหนึ่ง ตกลงไปจริงจ่ายบิลอย่างรวดเร็วโดยถามอย่างสบายๆผู้เฒ่าฉันไม่คิดว่าสารพันธุกรรมของคุณหายากนักมันจะขายได้ทุกที่ได้อย่างไร จากนั้นเขาก็ถามว่าเมื่อมองดูแผงขายของชำที่อยู่ไกลๆก็มีขวดเล็กๆเหมือนกันทุกประการต่างกันแค่สีเท่านั้น ชายชราตกตะลึงเขาไม่ได้คาดหวังที่จะสวมใส่มันต่อหน้าไปจิงยิ้มและหยิบนิวเคลียสคริสตัลออกมาเพื่อเสียบมือของเขาชายชราลดน้ำหนักลงและยิ้มด้วยความพึงพอใจถนนบอกความจริงเถอะโซลูชันยีนระดับแรกฐานของเราเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมตราบใดที่คุณมีนิวเคลียสคริสตัลอยู่ในมือฉันสามารถซื้อให้คุณได้ แต่ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้ฝ่ายวิจัยอยู่กำลังศึกษาสารพันธุกรรมระดับ 5 จะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมได้ณเวลานั้นหากคุณต้องการฉันจะหาทางได้ที่นี่ตราบใดที่คุณเริ่มต้นด้วยราคา ขอบคุณคุณช่วยหาวิธีแก้ปัญหายีนระดับ 4 ได้ไหม คุณอย่าหลอกฉัน เจ้าหน้าที่ภายในของฐานของเหลวยีนระดับที่ 4 ยังไม่เพียงพอฉันจะหาคุณได้ที่ไหน มีเพียงของเหลวยีนระดับที่ 3 คุณอยากจะพูดอะไรสักคำไหม ไปจริงแค่ล้อเล่นและเขาก็ไม่ผิดหวังเมื่อได้ยินสิ่งที่ชายชราพูดหลังจากทราบข้อมูลที่เขาต้องการทราบแล้วหลายคนยังคงเดินหน้าต่อไป ไปจริงรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาเคยอยู่ที่ปากตรวจสอบมาก่อน นี่เป็นกรณีตามที่ผู้สูงอายุกล่าวไว้คนส่วนใหญ่สามารถรับฐานปักกิ่งของเหลวยีนระดับที่ 3 ได้ และของเหลวยีนระดับ 2 และระดับ 1 ได้รับความนิยมมากขึ้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฐานปักกิ่งพัฒนาเร็วขนาดนี้เมืองอยากตามให้ทันจริงๆมีระยะทาง ฉันเดินไปรอบๆตลาดแบบสุ่มซูเฟิงและหยางหลินไปช้อปปิ้งไปจริงพูดต่อและหลังจากคิดเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงกลายเป็นหัวหน้าแห่งความอยุติธรรมวัสดุในพื้นที่ของเขาเทียบได้กับตลาดนี้รายการในนั้นดีกว่ามาก เซียวหยางมีอารมณ์ดีตลอดทางโดยเมินเฉยต่อพฤติกรรมของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสอง จิตใจของเขาเต็มไปด้วยขยะสีเหลืองสิ่งที่เขาคิดก็คือคืนนี้นอนอยู่บนเตียง แหล่งบันเทิงอยู่ไม่ไกลจากตลาดสดอยู่ห่างออกไปเพียง2ถนน สู้เฟิงเดินบนถนนและลังเลอย่าลืมแวะไปที่บาร์ โรงแรมตั้งอยู่ที่ทางเข้าย่านบันเทิงเมื่อก่อนเคยเป็นโรงแรม5ดาวมาก่อนหลังจากการสิ้นสุดของโลกโรงแรมทั้งหมดในเมืองหลวงถูกปิดและกลายเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับฐานทัพมีเพียงอันนี้เท่านั้นที่ยังเปิดอยู่ปัจจุบันเป็นอุตสาหกรรมไปจริงสั่งงานเลี้ยงที่นี่คืนนี้ เนื่องจากยังเช้าอยู่และมีคนอยู่ในโรงแรมไม่มากนักในเวลานี้ไปจริงจึงละสายตาและไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปดูยังไงซะฉันก็รู้ตอนกลางคืนด้วยการกระตุ้นของสู้เฟิงหลายคนก็ตรงไปที่บาร์ อาจารย์จะไปสูบบุหรี่และดื่มอย่ารบกวนคุณวันนี้ฉันจะเลี้ยงคุณเอง สู้เฟิงพูดด้วยความเย่อหยิ่งและเสียงดังของเขาก็ดึงดูดผู้คนที่เดินผ่านไปมา ไปจริงทำให้เขาดูโกรธและเขาไม่ได้ปฏิบัติต่อเขาตามปกติ เซียวหยางรู้สึกเสียใจทันทีที่เขามาถึงประตูบาร์และแทบรอไม่ไหวที่จะหันหลังกลับไปทันที ท่านสุภาพบุรุษหลายๆคนได้โปรด ผู้หญิงมากกว่าหนึ่งโหลยืนอยู่ที่ทางเข้าบาร์โดยไม่ได้แต่งตัวเปิดเผยอย่างมากและบางครั้งก็ก้มศีรษะเป็นครั้งคราวเสียงที่ละเอียดอ่อนบ่งบอกถึงสีแดงเปลือยเปล่าและเปลือยเปล่าคำใบ้ของผู้หญิงก็เหมือนกับปีศาจสีที่มีสายตาหล่อและรวมตัวกันที่คนหลายคน คุณต้องการอะไรเซียวหยางยินดีให้บริการเราขายทุกอย่างที่นี่เซียวหยางก้าวไปข้างหน้าเผยให้เห็นต้นขาของเธอดวงตาจ้องมองไปที่เซียวหยาง และสั่นร่างกายของเธออย่างไม่ใยดีโชว์ร่องอกสีขาว ไปจึงทำให้ใบหน้าของเขามืดลงทันทีดึงเซียวหยางออกไปแล้วหันหลังให้ไวน์แดงไวน์ขาวและไวน์ต่างประเทศล้วนมีอยู่ในพื้นที่ของเขา เซียวหยางโล่งใจเล็กน้อยและช่วยแก้ความหึงหวงของคนรักได้มาก นี่อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่าข่าวสมัยใหม่เซียวหยางเสียใจอย่างยิ่ง ไปจริงไปจริงคุณคือไปจริงหรือเปล่า จู่ๆผู้หญิงที่แต่งหน้าหนักก็รีบวิ่งไปข้างหน้าดวงตาของเธอมีน้ำตา คิ้วของเธอเต็มไปด้วยความรักถ้าไม่ใช่เพราะการแต่งหน้าหลากสีสันบนใบหน้าของเธอ เธอก็คงจะมองตามรูปร่างของเธอมันคงน่าสงสารไม่มีเสน่ห์ ผิวของเซียวหยางเปลี่ยนไปทันทีร่างกายของเขาเย็นชาและใบหน้าของเขาเข้มกว่าก้นหม้อ คุณคือใครไปจริงมองย้อนกลับไปขมวดคิ้วอย่างไม่มีความสุขผู้หญิงคนนั้นดูคุ้นเคย ฉันชื่อจูถิงฉันจูถิงไปจริงฉันคิดถึงคุณมากฉันตามหาคุณมานานแล้วคุณรู้ไหมว่าฉันทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน ใบหน้าของเซียวหยางยิ่งน่าเกลียดมากขึ้นสู้เฟิงและหยางหลินไม่กล้าปรากฏตัวด้วยซ้ำ จูถิงไปจริงยิ้มและยิ้มอย่างขี้เล่นที่มุมริมฝีปากของเธอมองดูผู้หญิงตรงหน้าอย่างประชดและมองหน้าเธออย่างระมัดระวัง แต่พบว่าเธอจำรูปร่างหน้าตาของเธอไม่ได้และเธอต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อเธอในชาติที่แล้วแต่คนก็หันกลับฉันผ่านตัวเองไปแล้วและฉันก็อยู่ในรายชื่อปรมาจารย์ผู้มีอำนาจโดยตรงฉันไม่เคยคาดหวังว่าในชีวิตนี้ฉันจะสูญเสียตัวเองและหญิงสาวที่เคยยืนอยู่เหนือเธอจะต้องอยู่ด้วยการขายร่างกายของเธอ ฉันไม่รู้จักคุณ ไปจิงพูดเบาๆไม่มีร่องรอยของการขึ้นขึ้นลงลงสำหรับจูถิงบางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้เจอกันมา2 ปีแล้ว แต่สำหรับไปจิงนั้นก็เกือบ10 ปีแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเธอไปจิงคิดว่าเขาอาจจะจำคนนี้ไม่ได้มานานแล้ว จบตอนที่116